สวัสดีครับเคนดงนาหว้าครับผม สำหรับคลิปนี้ผมอยู่ที่บ้านสวนจิตประพัฒน์เด้อครับผมซึ่งเป็นของ พ่อลุงเบนบ้านนาคูณน้อยนะครับ วันนี้ผมได้มีโอกาสได้มาเยี่ยมยามเพิ่น สิพา FC ทุกท่านทุกคน ไปเบิ่งบรรยากาศของสวนพ่อลุงเบน ว่าสิมีหยังแหน่ก็ตามผมมาเลยครับผม บรรยากาศสวนของเพิ่นก็ร่มรื่นนะครับ มีทุกอย่างนะครับบ่ว่าสิเป็นของอยู่ของกินนะครับ
อันนี้มันสวย ยามมื้อเช้าเดี๋ยวนี้กันลงไปนี่ต้องไปส่งที่ อันคันจะได้คือสีมันหมูร่วมคือมันก็หาเอา อันเขาซื้อว่าง โลซาโลนี่คิดเบ็ดเอา
สวัสดีครับลุงเบนครับ
ครับผม
ครับ
ครับ
ผมมาจากเคนดงนาหว้านะครับผม
ครับผม
มาเยี่ยมมายามพ่อลุงเบนว่าเป็นจังไดน้อครับผมที่ยังไงท่าน
โอ้ยอยู่จังซี่แหละ
พาไปเลาะไป เที่ยวชมสวนนี่นะครับผม
ครับ
รบกวนพาเลาะในเด้อครับ
อ๋อ
ตามผมมาเลยครับผม
พี่แหละมาทางพี่เลยสวนมีทุกอย่างครับนี่อันนี้ก็คือจังซี่เลยเห็นนี่ กะนี่เลยกินอยู่ตลอดครับบักหยังเกาะละมุดบ่
มักละมุดครับ
ครับ ทางนี้ว่าพวนว่าเลี้ยงหยังเกาะแหนแดงแหนดำแหนหยัง มีเบิดเลยทางนี้ครับ
ครับเนี่ยแดงไปให้อาหารปลาเนาะครับ
ตาม ครับ เอาไว้ให้อาหารปลาอาหารเสริม พูดเลยไปทางพุ่นกับ เงาไม้ต่างๆก็มีแต่ผักหวาน ผักหวานทั้งหมดนะครับนี่ตามเงาไม้นี่บ่มีหยังมีแต่ผักหวาน ต้นใหญ่ต้นน้อยมีเบิดครับ ผักหวานทั้งนั้นครับ ทางพี่ จะมีบักพร้าวน้ำหอมมี ข่ามีขิงมีหยังมีเบิดคู่อันครับอยู่นี่เขามานี่ซ้ำกับเขาโลตัสแมคโคร
มีแต่ผู้สาวเนาะครับ
มี ก็สั่งมาตัว บ่มีแล้วประจำอยู่นี่มีแต่ผู้เฒ่า ครับ พี่เลยไป
ครับบรรยากาศของพ่อลุงเบียนเพิ่น
บ้านนี้
มีครบทุกอย่างครับผม
ทางนี้ก็เป็นอ่างเวลาคนสั่งปลาซื้อปลาก็เอาขึ้นมานี่ นี่ครับอันนี้ กบแม่พันธุ์เหลืออยู่3ตัวตัวละ6 ขีด ตอนนี้เพิ่นสั่งปลาตะเพียนทั้งผุน20 โล ยังบ่ทันได้อันนี้
นี่ครับเป็นบ่อพัก
ปลานี่สิเอาขึ้นมาคั่นส้มให้เพิ่น
นี่เป็นบ่อพักสำหรับไอ้ไว้ให้ลูกค้านะครับ
ผักให้ลูกค้า
พอลุงเว้นไอ้ขายโลจักบาทครับปลานิ่นนี่ครับ
ปลานี่มันขายตามเกรดถ้าว่า โลขึ้นนี่ขาย 80ถ้า2ตัวโล3ตัวโลนี่ก็ขาย70นะ
ครับผม ครับผม
ถ้าปลาส้มเนี่ยขายโลละ100ครับ
ครับผม
ปลาส้ม
ก็ผู้ใดสนใจอยากให้เบอร์โทรไปจนได้บ่ครับ
ครับได้ บอกเลยบอก
ครับผมบอกเลยครับ ครับผม
095 397 2410
ครับผม
โอเคแม่ใหญ่สอนหลุด
พ่อลุงเวียนบ้านนาคูณน้อยนะครับ
ทั้งนี้ก็มีเบิดครับ
โอ้ทุเรียน
ทุเรียนก็ มีบ่หลายต้นทุเรียนผมนี่บ่มีครับใบเหลืองๆคือใบยูคาบ่มี
ของแท้นะ
แต่เขียวปึ๊ด
ของแท้จาก
แตกยอดตลอด แตกยอดตลอด บ่เคยว่าสิบ่ออกยอด
ครับ
ครับแต่ว่าก็ไม่มีหลายต้น
ครับ
มีอยู่4ต้น5ต้น
ครับผม
ปลูกเล่นยั่งก็ยั่งบ่ยั่งก็ยาเจ้า <laughs> ครับน้ำเงาไม้ต่างๆนี่ก็มีแต่ผักหวานเนี่ยครับ ผักหวานทางคุณกับ สวนหมูอันคอกหมู ทางคุณคอกหมูเพราะว่าอันไผอยากได้หมูน้อยก็มีนะ
ตอนนี้มีอยู่บ่ครับหมูครับเอาพาไปเบิ่งหน่อยครับพาไปเบิ่งหน่อยครับ
ครับมีครับหมูน้อยก็มีเด่นฮะ
พาไปเบิ่งแหน่ครับ ใครสนใจก็โทรหา
เงาไม้ต่างๆมีแต่ผักหวานนี่ทางนี้ก็มีอะโวคาโดมีหยังมันกำลัง ขยายออกมาสิอยู่พี่อันนี้ก็ ครับอะโวคาโดกำลัง บัดนี้สวนอินทผลัมอยู่ทางพูนเดี๋ยวจังพาไปเบิ่ง
ครับ ครับผม
เอาเลาะมาพี่กับ มาเบิ่งหมูสักวัน มีผักหวานบ่ได้อันเจ้าก่อจะแก่พ่วมเจ้าก่อจะแก่นี่ผักหวานเบิดนี่กำลังขึ้น
ครับ โอ้ ผักหวานต้องปลูกแซมใส่ต้นไม้บ่ครับ
ครับเพราะว่ามันอาศัยรากตัวอื่น
ครับผม
เพิ่นอาศัยผู้อื่นเด่น
ครับผมโอ
ต้องเอาลำไยมาปลูก้ใส่
ถ้าเพิ่นอยู่ผู้เดียวบ่ได้นะครับ
อยู่ผู้เดียวบ่ได้นี่
มันต้องมีหมู่
เป็นหยังจังเขียวปึ๊ด บ่เหลืองได้ผักหวานผม นำเข้ามาครับดีที่สุด
โอ้บ่ต้องใส่สารเคมีเลยนะครับ
นำเข้ามา
สวนพ่อลุงเวียนนี่ใส่ออร์แกนิกล้วนๆครับผมลูกค้า
ครับผักผงชูรสทุเรียนนี่ปลูกไว้เพื่อไว้ให้ป่าครับหมูอยู่พี่แม่พันธุ์ แต่อยู่นี่ ครับอยากออกไปทาง หมูป่าจักหน่อยพี่เด้อ พี่ ครับเลี้ยงไว้พอได้กินเศษอาหารเสียดายคันเฮาบ่นั่นก็ถอกถิ่มซื่อๆนะ
ครับผม
หาได้หมูน้อยก็ได้ จอยว่าแม่นแมว <laughs> มันกำลังอันน่ะมัน
คันซ้ำนี่โตเท่าใดครับราคาครับ
เอา 500 600นี่แหละ
คุยกันได้นะครับผม
แต่ว่ามันยังจอยอยู่
ครับผม
มันบ่ทันได้ขุนมัน
ผู้ใด
ยังยากหลายสิ่งหลายอย่างครับ
สนใจก็ตามเบอร์โทรนี่แหละครับ โทรมาหาพ่อลุงเวียนโลดครับผม
ตั้งเฮ็ดตีนแหดปลาเฮ็ดตีนแหดเลย ว่าเจ้าน้อยสิได้ขนเฟืองหนี
ครับ สวนพ่อลุงเวียนนี่ร่มรื่นครับ
เอา นี่แหละคันเข้ามานี่บ่ยามมันฮ้อนแดดมันฮ้อนว่าหั่นคนมานี่รับมาแต่ประตูพุ่นนี่มันเย็น รับมาแต่ประตูเข้าบ้าน
แน่นอนแน่นอน
มันเย็นหลายครับผม สูตรผมนี่อาหารทุกอย่างไม่ให้อาหารปลากินพืชนะครับ ให้อาหารปลาดุก เนื้อมันจะอร่อยน้ำหนักจะดี
ครับ
คนเข้าใจผิดว่าเลี้ยงปลานิ่นปลาปากเอาอาหารกินพืชให้กิน มันบ่ใหญ่ครับบ่ใหญ่ต้องอาหารปลาดุกอย่างเดียว
ครับผม
เอา
พ่อลุงนะครับ
ผักยีโต
ครับ
หุ่นปลามันอยู่หุ่นอยู่ท่อแต่ว่าอันยังก่อแม่งขนุนน่ะมากหลายแท้ๆครับ อยู่นี่มีเบิดผักหอมผักหยัง เบิ่งผักอีหินกับห้วยผักอันแพ้วก็เป็นทอ อันนี้ของหอมมันนี่ อม นี่
โอ
อมครั้บ อมอันมันต้องแห้งมันจังหอม
โอ้
พี่ ผักอีโตนี่อันผักชะแงงแก้วเขาเอิ้นกินกับเลือดแปล้งคักขนาดอันว่าพื้นถือกันนี่คือปิ้งหมา
โอ
สูตรปิ้งหมามันคักขนาดนี่อันนี้ก็เฮาบ่ต้องไปเก็บทางอื่นนี่ ผักพายใหญ่นี่นะผักพายใหญ่
ครับผมโอ้คักหลายบ่ต้องไปหาทางอื่นนะครับ
ผักพายใหญ่เต็มครับบ่ต้องหาทางอื่น
หากินอยู่ซุปเปอร์มาร์เก็ตประจำบ้านเลยนะครับ
อีกลง ผักหวานนี่เลี้ยงกำลังใหญ่ครับ ต้องเลี้ยงไว้1 ปีก่อนจะเอาไปปลูก นี่ครับอันนี้ ผักหวาน พื้นบ้านเฮานี่ อันใบใหญ่ๆนี่ก็อีกพันหนึ่งทั้งนี้
ครับ
ฝาก
เวลาเราเลี้ยงนะเราต้องมีต้นซอยต้นพะยุงต้น
ครับ เพิ่นอาศัยหากผู้อื่นเลยสั่นนี่
โอ้ไปนำหมู่นะครับ
ต้อง ครับ ต้องมีอัน ลำไยเป็นพี่เลี้ยงลำไยเป็นพี่เลี้ยงนี่ต้องมี
ครับผม
ต้นลำไยเป็นพี่เลี้ยง
ครับผม
อันนี้ก็ผ้าน้ำหอมสั่งมาแต่นครปฐม
ว้าของแท้จากนครปฐมเลยครับ
บ่ทันได้ปลูกอยู่ หน่อยหมอหน่อยครับ มีเบิดผู้อันผู้แนว ทางที่กับ ผมเลาะมูนีน้ำมูนีมีแต่ผักหวานเด้อนี่เด้อนี่ ผักหวานทั้งเบิดต้นนี้มันก็ใหญ่เลย
ผักหวานบ้านผักหวานป่านะครับ
ผักหวานทั้งเบิด แซมใส่นี่ เขามาได้ที่ก็มีชมพู่ก็บ่หลายต้นหรอก2 ต้น 3 ต้น
พอได้อยู่ได้กินเนาะครับมีครบนะครับ
ให้มันมีทุกอย่าง
ครับสวนพ่อลุงเบียนมีครบทุกอย่างนะครับ
เฮ็ดที่ทุเรียนกับ พูน่ะต้นนี้ท่วมหัวเลย ท่วมทีบเลย อันนี้ก็ มังคุดละมุดต้นทั้งพีอันนี้
โอ้หน่วยใหญ่เนาะครับ
พัน อันนี้พันก้นแหลมมัน
ครับผม
อันตัวเห็นมาหันคือพันก้นปุ่มจะเป็นพันหยังดอกเฮาก็บ่ได้
ครับผม
ถนัดทางนี้บ่ได้หากว่า เป็นดอกเป็นหมากตลอดนี่กำลังออกอีกเลยนี่
โอ้ เป็นหมากตลอดบ่เนี่ยครับ
ตลอดปี
ว่าอุดมสมบูรณ์นี่นะ
กินบ่ได้ขาด
เป็นพืชออร์แกนิกครับผมปลอดสารพิษครับผม
ท่านก็ธรรมชาติเด้ใบม่วงใส่ต้มข้าวหน่อย
โอ้มีครบหมดนะครับ
พูดอ่ะ ใบม่วงใส่ต้มข้าวหน่อย นี่เด้บักเงาะก็ได้บ่แม่นมันหล่นเบิดเลยบ่โอ้เดี๋ยวนี้ยังอยู่เพราะอันตอนนั้นแต้นอยู่ ครับเฮ็ดแบบธรรมชาติเนาะนี่เด้เฮาบ่ได้พิถีพิถันนี่บักเงาะนี่บักเงาะก็ยังอยู่จักสิได้กินบ่ได้กินก็บ่จักเลยหุ่นหลายหมากอยู่ ถ้าแม่นไล่ใส่แต่ลงทุนกับค่าน้ำค่าไฟนี่มันสิถูกหน่วยละ20
ได้กินอยู่ดอกก็ได้กิน ซื้อเลยครับ
บาทพุ่นตะบ่ <laughs> อัน
ซื้อเลย
นี่ พ่วง <laughs> บาดนี้ยังก็ดอกขะเจียวก็ปลูกกินเอง
ว้าบ่ต้องไปหาไกลบ่ต้องไปหาไกลครับ
เก็บกินบ่ทันพุ่น เก็บกินบ่ทันปลูกซ้ำนี่เฮาสิกินเท่าใดกำหนึ่งก็พอแห้งสิ
ครับผมผักหวานก็มีครับ
ผักหวาน อันนี้หากไม้ หากไม้แค้นเด้
ผักไม้โบราณครับ
ไม้บุเอามาแต่อูนพุ่นเด้
เพื่อมาได้นะครับ
ว้ายเอารถเขตรัตนกิจผู้ยกมาถ้าบ้านนาว่ามาเบิ่งว่าแม่นมาเบิ่งบั้งไฟว่าข่อยเอา
<laughs>
หากไม้ขึ้นแต่อูนขึ้นอันรถรัตนกิจมา
ครับผม
โอ้ยเขาว่าเงืดเฮ็ดจังได๋จังกล้ามาว่าซั่นห้วย
เจ้าของก็บ่มานำบ่ติครับ
จักแล้วก็ขอเลขเพิ่นกับห้วยหมานอยู่ได้แหละ
อาญะอีหลีครับ <laughs> เออได้การ
<laughs> หมานอยู่แต่ละ พูน ไอ้หยังเกาะบักม่วงแอปเปิ้ล <laughs>
ว้าหน่วยใหญ่ดีครับ
พูน ว้ายว่าแม่นบักพร้าวน้ำหอมสิ ว่าหันเลือกตั้งไม่แจ๋วแล้วเอาไปกินซะนี่ ม่วงแอปเปิ้ล แอปเปิ้ล พัน จักแม่นพันหยังแล้วพันปุ่มหรือพันหยัง ที่บักนาวก็ได้ ครับ
มีครบมีครบสวนพ่อลุงเบนมีทุกอย่างครับผม
มีครบทุกอย่าง แล้วก็มี แนวประดับผมนี่ ยังก็เยเบลล่าขึ้นมา
<laughs>
เยเบลล่าก็มีสีนั่นสีนี่สีส้มสีแดง
ครับผม
สีมุยเพิ่นว่า <laughs> สีส้มสีมุย สีบัว <laughs> อ้าว นี่แหละนี่จักแม่นพันธุ์หยังอันนี้ว่าแม่นใบจิกพี่น้องนี่ พูด ตัวนั้นอันนี้มันอันนี้กิ่งตอนครับ
ครับผม
ตัวนั้นเม็ดอันนั้นมันสิมีสองต้นอยู่นำกัน
ครับผม
นั่นนี่ นั่นอันนี้กิ่งตอนตัวนั้นเม็ดผู้ขึ้นสูงๆอันนี้บ่แล้วจักไม่หยังกิ่งตอนก็ใหญ่คือกัน
เม็ดมันสิใหญ่แม่นบ่ครับ ครับ
แต่ว่ามันสิมักจังซี่ตัว
แม่นครับ
เขาว่าพื้นปลูกผักหวานนี่
ต้องเฮ็ดโพนอ๋อ
สูตรใครสูตรมันเด้อ
ครับๆสูตรผู้ลุง
ผมบ่ได้เฮ็ดนำผู้อื่นผมเฮ็ดนำเจ้าของ
สูตรผู้ลุงเบนนี่ต้องเฮ็ดโพนเนาะครับ
เฮ็ดนำเจ้าของหั่นนะ
สร้างโพนจำลองเนาะ
เฮ็ดนำเจ้าของ ปลาครับเพาะเองเพาะพันธุ์เองนี่ปลานิลปลาทับทิม
ครับ
ครับนี่ปลานิลปลาทับทิม
ถ้าทุกท่านถ้าท่านใดสนใจอยากได้
ตัวละบาทตัวละบาทแต่ว่าตอนนี้มันยังเล็กอยู่ เบนดาขายนี่ซ้ำกาบบกบกขึ้นไปครับเดี๋ยวนี้มันก็ซ้ำในบักอือซ้ำหยัง
ครับต้อง
เจ้าน้อยน้ำฝนมากก็สิพอดีครับก็สร้างลูกปลาทั้งเบิดอยู่นี่แมนเบิดครับ สายออกมาลึงพึ่งพืชอยู่นี่ บ่แม่นสายออกคนป่วยได้สายออกป่า นี่เบิด ทางผุนกับบักพร้าวน้ำหอมหัวจิงไข่ เต็ม ครับนี่เบิดคูยางอยู่นี่
มีฮอดหูหนูอีกกำ
โอ้ยมีหอดหูหนูอีกกำ ครับ ลางเทื่อก็เป็นแรงพักผ่อนนะมันไผมากก็เซลฟี่อยู่ตลอด มาเห็นสะพานมาเห็นหยังเลยก็เซลฟี่ เพื่อนผู้นั้นบ่เคยเห็นกบ พี่ทางนี้ก็กระซังกบครับนี่ กบนี่กระซังกบเต็มนี่ กำลังขายเดี๋ยวนี้โลละ130นะครับ
ครับใค
กบป่นกบต้มกบออม
รสนใจก็
ครับ
โทรหาพ่อลุงเวียนโลดนะครับ
โลละ 130มีอยู่1 2 3 4 5กระซังครับ กระซังละประมาณตัวนั้น 3,000 ครับ พูดทางพูนกะ นี่เบิดครับ ทางนี้ก็เป็นป่าธรรมชาติ ป่าย่างป่า ธรรมชาติ เย็นสบายหมู่เพิ่นฮ้อนผมบ่ฮ้อนเด้ ว่าแต่กล้วยเขากระต๊อบให้มันหลับโลดครับ เวลาสิให้อาหารปลา ต้องให้สัญญาณแต่มันสิมาไปเดี๋ยวนี้ได้ยินสัญญาณเลยแต่ว่าอย่าไปเคาะตัวมันเด้ <laughs> เคาะยามใดเขาต้องได้กินครับคือ ให้อาหารวันละครั้งวันละครั้งนะครับ ให้อาหารวันละครั้ง พี่กบทุกพี่ก็คัดไว้นี่ นี่แหละครับนี่โลละ130ครับนี่ กบเต็มผุ่นก็ใหญ่พอต้มเลย จักเป็นพันหยังเขียวพระอินทร์ผมเป็นหยังแหละ
ครับอันนี้ไว้เฮ็ดหยังเนี่ยครับหินนี่นะครับ
นี่แหละ หินเหนียวไว้ทวง
โอ
อัน้แจ๋มัน
สงสัยครับ
บ่ให้มันอันน่ะ
ครับผมบ่ให้มันอุยอยะเนาะ
บ่แม่นว่าเอาไว้ต้มนี่เป็นมัดเป็นมัด
<laughs> สงสัยอยู่ครับ
ต้มบ่ นี่ครับซุ้มวิมานบ้านนา ป้ายก็อยากเฮียแน่เลย ยินดีต้อนรับ ครับตามคันคู่คันหน้ากันนี่ข้าวน้ำหอม ครับ166วิมานบ้านนายังว่าง ครับนี่มะพร้าวน้ำหอมหัวจิงไข่ นี่เบิดนี่ เต็ม หัวจิงไข่กับหัวห้าปตีน โซลาร์เซลล์มี2เครื่อง ไหลลงอยู่ขาด ไปหอดโซลาร์เซลล์ ไปถ่ายงัวว่ามันแม่งหางผีเนี่ย
ครับตอนนี้ผมก็อยู่ ที่กลางสะพานกลางสระของพ่อลุงเบนนะครับ ซึ่งเต็มไปด้วย ปลานานาพันธุ์นะครับ พ่อลุงเบนเนี่ยเพิ่นทำการเกษตรนะครับ จะมีปลา มีลูกปลาไว้จำหน่ายนะครับ ถ้าท่านใดสนใจอยากได้ก็ เชิญมาหาเพิ่นได้เลยนะครับ ที่บ้านนาคูณน้อยนะครับ ตามที่เบอร์โทรผมให้ไว้นะเด้อครับ ซึ่งตอนนี้ก็ อันนี้คือเป็นสะพานข้ามไปทั้งสองฝั่งนะครับ ครับระบบน้ำของพ่อลุงเบนเนี่ยเพิ่นจะใส่เป็นโซลาร์เซลล์นะครับ โซลาร์เซลล์เพื่อการเกษตรนะครับ เจาะบาดาล
ขาดบ่ได้ขาดบ่ได้อ้าวตอนนี้จะพาไปสวนอินทผลัม ครับอินทผลัม อยู่ทั้งอีกฟากฝั่งหนึ่งครับ สวนอินทผลัมสวนกล้วย สวนบักนาวสวนยังมีเบิดผู้อย่างบักสีดอกสีดา มีฮอดบักบวบบักทั่วผู้ มีเบิดครับทั้งคุณ ว่างหันเลยม่อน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 เป็นหมากเลย กินน่าก็บ่ทนมึงมันโลนแล้วกูดำปึ๊กขี้ดินนั่น มาอินทผลัมครับ ต้นละ 7,000 ซื้อมาต้นละ 7,000
ซื้อจากพ่อใหญ่หลอดบ้านตาล
วันที่ 1วันที่1กุมภาซื้อมา
จากสวนพ่อใหญ่หลอดบ้านตาลเนาะ
เป็นหมาก สวนพ่อใหญ่หลอดบรรจานนั่นแหละ
พ่อใหญ่หลอดไป
เป็นหมากแล้ว ครับ
ครับนี่แค่ปลูกแค่3
กะ
เดือนหมดนี่ครับ
ครับ3 เดือนนี่
3 เดือนได้เห็นผลเลยนะครับ
เห็นผลเลย อันนี้เจ้าของปลูกเองเท่านี้ อันพันธุ์เขาปลูกเองเขาซื้อมาแต่อันตลาดตะลี่นี่ ว่าอันหยังก่อเราก็ว่าอันซื้อมาแต่ตลาดมันบ่ได้
ของปลอม
มันเป็นหมากอยู่แต่ว่ามันฝาด
ครับผม
มันบ่หวานของเราเนี่ยเขาเอื่นว่า
ของแท้
อิหยังก่อเนื้อเยื่อมาแต่อิสราเอล
ครับพันธุ์บาฮี
อัน นี้ของตลาดอันนี้มันเหลืองเลยเด้อนี่เจ้ามันสุกบ่ฮู้มันจังได๋ จังว่านี่ ซีมมึงแล้วกลืนก็บ่ลง
ผ่าน
ฝาด <laughs> มันอาจสิบ่ทันสุกบ่ฮู้จังได๋
มันบ่เป็นอันนี้ครับเศร้าโลดตัดทิ่มโลด
<laughs> ที่แหละอัน ข้างนี้นี่อันสามตัวนี้สองต้นนี่เอามาพร้อมกันแต่ว่ามันก็บ่ทันอันนั้น มันซุ่มนี่ปีหน้ามันสิเป็นดอก
ครับโอ้
มื้อนี้บ่ทันได้หดอยู่นำ
ต้นละจักพันครับนี่ครับแบบนี้
7,000
7,000คือกันบ่ครับ
สามต้น 20,000
ครับผม
สามต้นเอามานี่ 20,000
เพิ่นดูแลหลังการขายพร้อมนะครับ
บาดนี้ ตัวนี้คือต้นแขม ต้นแขม คือ ไม้กวาดดอกหญ้านี่แหละ
ครับ
แต่ว่าบ่แม่นว่าขายแต่ไม้กวาดเด้อ อันว่าพื้นที่เฮาไปทางภูพานไปยังค้ำเพิ่มค้ำหยังที่เห็นเขาปอก
โอ
ใส่ใบไม้ไว้ว่าอันกองละ10
้ นอ
บาท
นอแขมเนาะ
นอแขมนอเหล้าพี่น้องเอ้ยพุ่นเบิ่งเนี่ยกากซาก
ก็กินได้คือกันเนาะครับ
กากแกงคือแกงหวายนี่
ครับผม
นั่นมันกำลังออกกำลังขึ้นด้วยนี่ นอแขมนอเหล้าคันบ่ขี้คร้านก็แกะ แกะแล้วก็ขายเลยนี่เฮ็ดถุงละ10ละหยังนี่มีเบิดนอแขมนอเหล้า อันนี้เหล้าตัวนี้ ตัวนี้เหล้า อันนี้ผักผงชูรสก็ปลูกเพื่อพอหยังปลูกไว้ให้ปลา ปลูกไว้ให้ปลาอาหารเสริม ทีแรกที่เขามาเบิ่งทั้ง
ครับสวนพ่อลุงเบนนี่มีครบทุกอย่างอีหลีครับ
ครับบักนาวก็
บ่ว่าสิเป็นของอยู่ของกินก็มีครับ
สามต้นอยู่นี่กินก็บ่ทน
มักตาลก็มีครับผม
ผู้ก็บักบวบที่มีอยู่5 หลุม
ครับ
แล้วก็มีมัก สีดาเหลือนำเด้ฝรั่ง ฝรั่งฝรั่ง ฝรั่งก็กำลังออกดอก มีอยู่ประมาณ11ต้นอยู่นี่ต้นนึงก็ กินไปเรื่อยๆ อันนี้คือ ผักสะแงง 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 กินตลอดปีผักสะแงง ว่าจะ เอามือสู้ซื่อๆก็หอมหินเลย คักขนาดผักสะแงง ทางพี่ก็ดอกกระเจียวน้ำเสริม กินบ่ทนบ่ทาน เจ็บ
โอ
เหลือ้ดอกกระเจียว
ครบอีหลีครับสวนพ่อลุงเบนนี่ครับ
อันนี้คือคันว่าที่นึงว่าผสมผสานกับอินทผลัมกับบักพร้าวน้ำหอม
ครับ
พร้าวน้ำหอม
มีครบ มีครบอีหลีครับ
มี อยู่นี่ประมาณสัก30กว่าต้นพร้าวน้ำหอม
ครับ
ครับ นี่แหละเดือนหน้าเดือนพืชก็สิได้กินอินทผลัม
พันธุ์หยังครับชื่อพันธุ์เพิ่นว่าครับ
หน่วยอันนี้เพิ่นว่าหน่วยมันสุกนี่ หน่วยมันนี่สิซ้ำหมากพี่พวนเพิ่นว่า สุกแดง
อืม
ตัวนี้แดง
บะฮีแดงตัวชื่อมันน่ะยันบะฮีแดงอยู่
จักบ่จักบาหีบาเหย้าบาหยังก็บ่จัก
<laughs> พันธุ์บะฮีแดงนะครับ ของแท้จากอิสราเอลนะครับสั่งตรงมาจากอิสราเอลนะครับต้นละ 7,000 นะครับต้นนี้ครับ
ใส่เหือมา เพื่อที่มาหอดสวนพี่น้องเอ้ย
<laughs> มุนอุยปุ้ย
ขายเป็น 70,000
มุนอุยปุ้ย
มันมีปุ๋ย จักแซ่บส่ำใดดอก อันใดก็ได้ บักบวบ บ่ได้กิน บ่ได้กินจนแก่ถิ่ม บักบวบก็มี มันหยังก็มี ทางนั้นก็เป็นพู้นแหละ สวนสระบ่อ ครับ เอ้า โอเค แม่ใหญ่สอน
ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณพ่อลุงเบนหลายๆ ครับผม ที่มาให้
ทางพู้นเนี่ย
ผมได้เลาะได้ชมเบิ่งสวนเกษตรที่อุดมสมบูรณ์มีครบทุกอย่างนะครับ
เอ้า อิหยัง เดี๋ยวอวยรถ